แชทคุยกันอยู่ดีๆแล้วเขาก็บอกเลิกผมจะต้องทำอย่างไรดีครับ ครูเคยบอกแล้วนะคะว่าเราต้องเช็คแล้วก็วิเคราะห์ดูว่าเรา ต้องเอาให้ชัดเจนว่าเราจะเอายังไงแน่กับชีวิตของเราเราจะ move on เลยไหมหรือเราจะ เอาเขากลับคืนมา เราวิเคราะห์ดูว่าการที่เขาคุยกับเรานั้นเราไม่ใช่ตัวจริงสำหรับเขาหรือเปล่าเขาคุยกับเราเพราะว่ารออีกคนอยู่หรือเปล่าเขาคุยกับเราเพื่อที่จะหาคนจริงสำหรับเขาเมื่อเขาเจอแล้วเขาก็เลยเทเราไม่คุยกับเราไม่แชทตอบกับเราหรือไม่โทรไปก็ไม่รับสายอย่างที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นอันนี้ค่อยๆวิเคราะห์ค่อยๆหาว่าเราจะเอายังไงกับชีวิต คือเราจะ move on หรือว่าเราจะเอาเขากลับคืนมาวิเคราะห์กันได้ค่ะวิเคราะห์กันก่อนนะคะแล้วเราจะได้ จุดหมายปลายทางที่ชัดเจนสำหรับชีวิตของเราค่ะ